กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้เป็นยมสุเรื่องราวของน้องลำไยไหทองคำกันเพื่อน อยากให้เราจบกันด้วยดี ไม่ต้องมีอะไรมางใจกัน หากว่าเธอจะไปจากฉัน ไม่จำเป็นต้องมาแก้ตัว ไม่ต้องบอกว่าเธอรักเขา ไม่ต้องบอกว่าเราไม่คู่กัน ไม่ต้องมาพูดจาแบบนั้นคำว่าฉันดีเกินไป จะร้องทำไมร้องไปเรื่อยเพื่ออาจารย์ประจักษ์ชัยแกมาได้ยินแกจะเรียกไปกันเพื่อนเรียกไปรับหมายสารไม่ได้เรียกไปเข้าค่ายไม่ใช่นะครับยอกยอกเรื่องราวของน้องลำไยกันเพื่อนกลายเป็น Talk of the Town กันเพื่อนเรียกว่ากลายเป็นกระแสฮือฮาลูดฟีดลูดเฟซไปตรงไหนตรงนี้ก็เจอแต่น้องลำไยกันเพื่อนข่าวคราวนี้โด่งดังมากๆ ตอนแรกเองมันเป็นเหมือนเรื่องเล็กๆน้อยๆกันเพื่อนคู่หนุ่มแฟนสาวเขางอนกันกันเพื่อนน้องลำไยโพสต์โสดบอกว่าห่างกับตัวของปุ้ยแอลกอฮอล์แฟนหนุ่มแล้วกันเพื่อน ตอนนั้นเองผู้คนก็ตกใจกันเพื่อนไอ้ยักษ์เกิดอะไรขึ้น แฟนคลับหลายคนถึงกับน้ำตาหลั่งลินกันเพื่อนดูคู่นี้มานานเห็นรักกันหวานแหววกันเพื่อน สุดท้ายได้สุดตัวของปุ้ยแอลกอฮอล์กันเพื่อนแฟนหนุ่มของน้องลำไยก็เลยออกมาชี้แจง ว่าเขากับน้องลำไยมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆเป็นปัญหาสะสม เนื่องจากว่าแฟนหนุ่มของน้องลำไยนั่นก็คือปุ้ยแอลกอฮอล์กันเพื่อน บอกว่าตัวเขาไม่ค่อยปรับตัว เขาไม่ค่อยเข้าสังคมก็เลยทำให้น้องลำไยงอนกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ขอโอกาสกันเพื่อนเหมือนจะจบลงแบบนี้ดีๆกันเพื่อน เหมือนเรื่องราวทุกอย่างจะสิ้นสุดลง ปรากฏว่ามันมีนักสืบนักขุดนักค้นกันเพื่อนเพจต่างๆ ไปหาข้อมูลมา พบว่าน้องลำไยเคยมีความสัมพันธ์กันเพื่อนตรงนี้เองเคยคบหากับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นแดนเซอร์ เขามีชื่อว่าบอสกันเพื่อนฉายาของเขาก็คือบอสเอวหวานหวานน้อยหวานมากขนาดไหนแอดมินไม่แน่ใจแต่แพ้แอดมินแน่นอนกันเพื่อนเวลาสาวๆถือกาแฟดำเดินผ่านแอดมินเอาไปกินถึงกับเบาหวานขึ้นกันเพื่อนต้องตัดขากันเลยทีเดียว นี่คือความหวานของเอวแอดมินกันเพื่อนสาวเล็กสาวน้อยสาวแก่แม่ไม้รวมถึงป้าข้างบ้านถึงกับยกนิ้วให้กันเพื่อนไม่ใช่นิ้วหัวแม่มือแต่เป็นนิ้วกลางกันเพื่อน บอกคุยเหอะครับแอดมินเนี่ยไม่ใช่นะพูดไปเรื่อยยอกยอกกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับตัวของบอสกันเพื่อนก็มาคบหากับน้องลำไย จังหวะนี้น้องลำไยก็เลยออกมาเปิดเผยความจริงกันเพื่อนว่าครั้งหนึ่งเองเขาเคยคบกับบอสจริง ๆ แต่ประเด็นมันยังไม่สิ้นสุดกันเพื่อนหลังจากน้องลำไยโพสต์ชี้แจง ปรากฏว่ามีตัวละครปริศนากันเพื่อนนั่นก็คือแฟนของบอสกันเพื่อน ออกมาชี้แจงแถลงไขกันเพื่อนให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งว่าเขาเคยได้รับเงิน 2 ล้านกันเพื่อนจากความสัมพันธ์ของน้องลำไยกับบอสกันเพื่อน เป็นการยุติความสัมพันธ์เป็นการเก็บเรื่องนี้ให้เงียบๆกันเพื่อน ตัวของน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าโมกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ 400 ซีซีหน้าตาน่ารัก เธอมีชื่อเสียงอยู่ในโลกโซเชียลอยู่พอสมควรคนติดตามเป็นแสนกันเพื่อน นอกจากนี้ตัวของโมยังให้ข้อมูลแบบบางๆกับนักข่าวกันเพื่อนว่าครั้งหนึ่งเธอเคยได้ยินบอสเล่าให้ฟัง ว่าตัวของบอสเคยถูกตัวของน้องลำไยจ้างไป 100,000 บาทเพื่อไปมีความสัมพันธ์ด้วยกันเพื่อน ตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงเท็จขนาดไหนกันเพื่อน แต่น้องโมเองเธอออกมายืนยันว่าเธอได้รับเงิน 2 ล้าน และเคยได้ยินบอสพูดแบบนี้กันเพื่อน ตอนนี้เองผู้คนในสังคมก็สับสนกันเพื่อนยิ่งกว่าเงินหมื่นรัฐบาลอีกกันเพื่อนแบ่งออกเป็นหลายฝักหลายฝ่าย บางคนก็ไปด่าน้องลำไยบางคนก็ไปวิจารณ์น้องลำไยกันเพื่อนบอกว่ามีแฟนอยู่แล้วทำไมปันใจให้คนอื่นกันเพื่อนตรงนี้ก็มีคนด่ากันเพื่อนบางคนก็ไปด่าปุ้ยแอลกอฮอล์กันเพื่อนแม้ว่าหลายคนจะมองว่าปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นผู้ชายที่ perfect เป็นผู้ชายที่โคตรดีแต่ก็มีคนด่ากันเพื่อนมีมาดามฝรั่งคนหนึ่งออกมาด่าปุ้ยแอลกอฮอล์กันเพื่อนบอกว่าปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นผู้ชายที่แย่โคตรๆกันเพื่อนถ้าเขาเป็นน้องลำไยเลิกตั้งนานแล้วกันเพื่อนไม่รู้จักปรับตัวไม่รู้จักให้เกียรติน้องลำไยลักษณะแบบนี้ก็มีคนไปด่าหลายคนก็ไปด่าโมกันเพื่อนนานาจิตตังเราห้ามกันไม่ได้กันเพื่อนเรื่องราวแบบนี้มันละเอียดอ่อนยิ่งกว่าหมอยเด็กอายุ14อีกกันเพื่อนเรื่องราวนี้จะจบแบบไหนผมยังไม่แน่ใจกันเพื่อนแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวที่โคตรอีลุงตุงนางเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวดราม่าของน้องลำไยไหทองคำกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้มีจุดเริ่มต้นจากน้องลำไยกันเพื่อนจู่ๆเธอก็โพสต์สถานะโสดขึ้นมากันเพื่อนบอกว่าห่างกับแฟนหนุ่มของเธอนั่นก็คือปุ้ยแอลกอฮอล์ได้สักพักหนึ่งแล้วกันเพื่อนแยกกันอยู่ได้สักพักห่างกันสักระยะกันเพื่อนพอน้องลำไยโพสต์แบบนี้ผู้คนในสังคมถึงกับร้องว้าวกันเพื่อนไอชิบหายเกิดอะไรขึ้นน้องลำไยเลิกกับปุ้ยได้ยังไงกันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นกันเพื่อนสองคนนี้เขามีภาพลักษณ์ตัวติดกันกันเพื่อนตัวติดกันยังกับปาท่องโก๋อยู่บ้านหลังเดียวกันใช้ชีวิตร่วมกันกันเพื่อนแถมมี story หวานแหววโพสต์อวดแฟนคลับอยู่เรื่อยๆแฟนคลับก็เลยงงกันเพื่อนสองคนนี้เลิกลากันได้ยังไงกันเพื่อนบางคนถึงกับร่ำไห้บางคนถึงกับเสียใจกันเพื่อนร้องไห้กระซิกระซิถึงการเลิกลาของสองคนนี้กันเพื่อนบางคนรับไม่ได้บางคนต้องหายากินกันเพื่อนเป็นโรคซึมเศร้ากันไปเลยทีเดียวตรงนี้เองมีหลายคนกันเพื่อนหลังจากน้องลำไยโพสต์แบบนี้ไม่นานกันเพื่อนปรากฏว่าปุ้ยแอลกอฮอล์กันเพื่อนนักร้องนำวงแอลกอฮอล์แฟนของน้องลำไยก็ออกมาโพสต์ชี้แจงกันเพื่อนบอกว่าที่เขาเลิกลากับน้องลำไยเป็นเรื่องจริงกันเพื่อนแต่เขาไม่ได้ทิ้งสถานะการเป็นแฟนแค่ห่างกันสักพักกันเพื่อนเหตุผลหลักๆที่เขาเลิกลากันตรงนี้เขาระบายไปหลายข้อกันเพื่อนโพสต์ไปหลายจังหวะเขาบอกว่าตัวเขาไม่ค่อยปรับตัวกันเพื่อนเขามีโลกส่วนตัวสูงมักจะเก็บตัวเงียบๆอยู่ที่บ้านเวลาออกไปก็ออกไปทำงานเท่านั้นกันเพื่อนเวลาน้องลำไยมีงานบวชงานแต่งมีงานวันเกิดตัวของปุ้ยเองไม่ออกไปร่วมกันเพื่อนสร้างความงอนให้กับน้องลำไยกันเพื่อนสร้างความกินแหนงแคงใจกันไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กันในสังคมตรงนี้เองก็เลยห่างกันกันเพื่อนมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆสะสมกันมาเรื่อยๆจนในที่สุดตัวของเขากับน้องลำไยก็เลยตัดสินใจห่างกันสักพักแยกกันสักระยะกันเพื่อนนี่คือคำโพสต์ชี้แจงของปุ้ยกันเพื่อนแถมทิ้งท้ายว่าตอนนี้เขากำลังโทรไปหาน้องลำไยเพื่อปรับความเข้าใจเพื่อขอโอกาสกันเพื่อนหลังจากปุ้ยโพสต์แบบนี้แฟนคลับเห็นแฟนคลับอ่านดูก็ชื่นใจมาเปาะหนึ่งกันเพื่อนถึงกับยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียวเหมือนว่าสองคนนี้เขางอนกันเฉยๆกันเพื่อนเรื่องราวคงจะจบลงได้ด้วยดีสองคนนี้คงให้โอกาสซึ่งกันและกันกันเพื่อนปรากฏว่ามันไม่จบเท่านี้กันเพื่อนมันกลายเป็นเรื่องราวบานปลายกันเพื่อนตรงนี้เองบานปลายเป็นจานเชิงกันเลยทีเดียวกันเพื่อนเนื่องจากว่ามีนักขุดนักค้นมีเพจต่างๆกันเพื่อนเขาไปขุดหาข้อมูลเขาไปขุดหาไทม์ไลน์กันเพื่อนว่าเรื่องจริงมันคืออะไรกันแน่ คนอยู่ด้วยกันมา 8-9 ปีจะมาเลิกกันง่ายๆแบบนี้มันคงไม่ใช่กันเพื่อนในจังหวะที่กำลังขุดกำลังคุยกันอยู่นี่เองหลายคนก็สงสัยว่าน่าจะเป็นเรื่องของมือที่3กันเพื่อนมีเรื่องของมือที่3เข้ามาหรือเปล่าถึงเลิกกันกันเพื่อนจังหวะนี้เองน้องลำไยถูกบีบอยู่นิดนึงกันเพื่อนเรียกว่าถูกกดดันตัวของน้องลำไยก็เลยออกมาโพสต์ร่ายยาวกันเพื่อนเป็นคำชี้แจงจากน้องลำไยเขาบอกแบบนี้กันเพื่อนน้องลำไยโพสต์เองเลยกันเพื่อนเขาบอกว่าก่อนหน้านั้นตัวของเขามีปัญหากับปุ้ยกันเพื่อนห่างกันได้สักพักแล้วเนื่องจากว่าเป็นปัญหาสะสมเล็กๆน้อยๆกันเพื่อนในจังหวะนี้เองนะครับในวงของเขามีแดนเซอร์คนหนึ่งกันเพื่อนเป็นแดนเซอร์ชายชื่อว่าบอสกันเพื่อนฉายาของเขาก็คือบอสเอวหวานกระเด้าลมกันเพื่อนตรงนี้เองเข้ามาในชีวิตของน้องลำไยกันเพื่อนช่วงที่น้องลำไยห่างจากตัวของปุ้ยกันเพื่อนตอนแรกเองบอสเข้ามาพูดคุยเรื่องงานกับน้องลำไยกันเพื่อนมีการทักแชทมาหาหลังจากนั้นก็เล่าปัญหาชีวิตครอบครัวกันเพื่อนตัวของบอสเองเขาจะมีแฟนอยู่หนึ่งคนชื่อว่าน้องโมกันเพื่อนตัวของบอสก็มักจะมาเล่าให้น้องลำไยฟังว่ามีปัญหากับน้องโมตัวของน้องลำไยก็รับฟังให้คำปรึกษากันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็เกิดความคุ้นชินมันก็เกิดความสัมพันธ์กันกันเพื่อนปรึกษากันบ่อยๆคุยกันบ่อยๆตรงนี้เองมันมีความผูกพันกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดบอสดันมาบอกน้องลำไยกันเพื่อนบอกว่าเลิกลากับแฟนแล้วสองคนนี้ก็เลยคบหากันกันเพื่อนซึ่งตรงนี้เองตัวของน้องลำไยบอกว่าตัวของปุ้ยรับรู้กันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเขาขอแยกทางกันกันเพื่อนห่างกันสักพักลักษณะแบบนี้น้องลำไยจะคุยกับใครก็ได้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดน้องลำไยก็เลยคบกับบอสเนื่องจากว่าเขาเข้าใจว่าบอสไม่มีแฟนกันเพื่อนแต่มันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของบอสเองเขายังคบกับโมอยู่กันเพื่อนแค่มาหลอกน้องลำไยเท่านั้นสุดท้ายท้ายสุดตัวของโมรู้เรื่องเข้าเขาก็เลยเอาเรื่องกันเพื่อนตัวของบอสไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมาปรึกษากับน้องลำไยกันเพื่อนน้องลำไยเองเป็นคนมีชื่อเสียงกันเพื่อนเป็นนักร้องดังถ้าหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปน้องลำไยเสียชื่อเสียงแน่นอนกันเพื่อนน้องลำไยก็เลยปรึกษากับค่ายกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดค่ายก็มารับจบโดยให้ตัวของบอสเอาเงินไปจ่ายให้โมประมาณ2ล้านบาทกันเพื่อนเรียกรับกันเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่แผลนี้เองจบที่2ล้านกันเพื่อนไม่ให้โมเอาเรื่องนี้ไปแพร่งพรายให้เหยียบไว้เงียบๆกันเพื่อนเก็บไว้ในซอกแคมให้ไม่ใช่นะเก็บไว้ในซอกหลืบให้รู้กันเฉพาะคนในค่ายให้รู้กันเฉพาะคนในวงกันเพื่อนหลังจากตัวของบอสจ่ายเงินให้กับโมเองตัวของบอสก็ไม่ได้ไปไหนกันเพื่อนเนื่องจากว่าเงินที่จ่ายให้กับแฟนสาวตรงนี้เอามาจากค่ายกันเพื่อนเป็นการยืมค่ายมาจ่ายให้ก่อนกันเพื่อนตัวของบอสก็เลยจำเป็นต้องเต้นกระเด้าลมต่อทำงานกับค่ายต่อกันเพื่อนแต่ความสัมพันธ์กับน้องลำไยยุติลงกันเพื่อนตรงนี้เองคือคำชี้แจงจากน้องลำไยกันเพื่อนบอกว่าตอนนี้เขากับบอสไม่ได้คบกันแล้วกันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนนั้นที่คบกันเขาไม่รู้จริงๆว่าบอสมีแฟนอยู่พอรู้ว่ามีแฟนเขาก็ยุติความสัมพันธ์ลงกันเพื่อนและที่สำคัญตัวของบอสไม่ใช่มือที่3แต่ประการใดกันเพื่อนตอนที่เขาคบกับบอสเขาก็บอกกับปุ้ยแอลกอฮอล์แล้วกันเพื่อนว่าเขาจะลองคุยกับคนใหม่ตอนนั้นเองเขาแยกกับปุ้ยแอลกอฮอล์กันเพื่อนห่างกันได้สักพักแล้วปุ้ยเองก็ไม่ได้ว่าอะไรเปิดโอกาสให้กันและกันต่างคนต่างลองใช้ชีวิตกันเพื่อนนี่ก็คือคำชี้แจงของน้องลำไย หลังจากผู้คนไปขุดค้นหลังจากมีเพจต่างๆออกมาแฉกันเพื่อนเธอเองก็ออกมาชี้แจงประมาณนี้กันเพื่อนหลังจากน้องลำไยออกมาชี้แจงประมาณนี้กันเพื่อนมันก็เกิดการ shock wave กันเพื่อนตรงนี้เองผู้คนในสังคมถึงกับตาลุกวาวไอ้ชิบหายมันยังไงกันแน่กันเพื่อนความจริงแล้วมันคืออะไรมีเรื่องมือที่3มีเรื่องของการจ่ายเงิน2ล้านจ่ายทำไมกันเพื่อนหลายคนตั้งคำถามว่าจ่ายทำไมความสัมพันธ์เป็นยังไงกันแน่กันเพื่อนสุดท้ายสุดความจริงก็มาเฉลยกันเพื่อนเมื่อตัวละครลับเปิดเผยออกมานั่นก็คือโมกันเพื่อนแฟนสาวของบอสกันเพื่อนตรงนี้เองเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวช่องดังกันเพื่อนเขาบอกแบบนี้กันเพื่อนตัวของโมเองบอกว่าเขาคบหากับบอสมานานแล้วกันเพื่อนหลังจากบอสไปเป็นแดนเซอร์ให้กับไหทองคำกันเพื่อนตรงนี้เองได้มีการพูดคุยกับลำไยจริงๆซึ่งตอนนั้นเองเขาก็ไม่รู้กันเพื่อนจู่ๆเขาไปเจอแชทลับจู่ๆเขาไปรู้ความจริงมาว่าตัวของบอสกับน้องลำไยคบหากันตัวของน้องโมก็เลยไม่ยอมกันเพื่อนก็เลยมีการไปพูดไปคุยกับลำไยและตัวของบอสกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเรื่องราวนี้มันก็เลยจบลงที่2ล้านบาทกันเพื่อนเนื่องจากว่าน้องลำไยเป็นคนมีชื่อเสียงกันเพื่อนถ้าหากปล่อยให้เรื่องราวแพร่งพรายออกไปตัวของน้องลำไยเสียหายแน่นอนทางค่ายก็เลยรักษาภาพลักษณ์ไว้กันเพื่อนยอมจ่ายเงินให้น้องโม2ล้านบาทเธอรับเงินมาจริงๆกันเพื่อนเพื่อยุติความสัมพันธ์กันเพื่อนเธอเองได้เงินสดมากันเพื่อนนอกจากนี้ยังมีการทำสัญญาว่าจะไม่นำเรื่องราวนี้ไปแพร่งพรายในโลกโซเชียลกันเพื่อนตอนนั้นเองเธอก็จบเรื่องนี้ไปกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดเมื่อมีการขุดการค้นเธอเองอดรนทนไม่ไหวก็เลยออกมาชี้แจงเธอบอกว่าข้อมูลที่แต่ละฝ่ายพูดมาในตอนต้นมันมีการบิดเบือนประเด็นอยู่กันเพื่อนเธอก็เลยอยากออกมาชี้แจงในมุมของเธอกันเพื่อนนอกจากนี้เธอยังมีการให้ข้อมูลบางๆอีกกันเพื่อนว่าก่อนหน้านั้นตอนที่เธอคบหากับบอสอยู่บอสเคยบอกกับเธอว่าตัวของบอสเองถูกจ้างด้วยเงิน 100,000 บาทเพื่อไปมีความสัมพันธ์กับน้องลำไยกันเพื่อนตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงเท็จแค่ไหนกันเพื่อนอาจจะเป็นการใส่ร้ายน้องลำไยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจกันเพื่อนพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นพูดดึงราคาพูดดึงเชงตัวเองลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้กันเพื่อนคำพูดจากปากคนโกหกตรงนี้เชื่อไม่ได้กันเพื่อนแต่ตัวของบอสพูดจริงหรือไม่ไปบอกกับโมว่ามีความสัมพันธ์เพื่อแลกเงินตรงนี้จริงเท็จแค่ไหนอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อนตัวของน้องโมก็อธิบายประมาณนี้กันเพื่อนอธิบายให้นักข่าวฟังในมุมของเธอกันเพื่อนหลังจากน้องโมอธิบายตรงนี้ยังไม่จบกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของปุ้ยแอลกอฮอล์กันเพื่อนออกมารับจบรับเจ็บอีกแล้วกันเพื่อนคนคนนี้ดีโคตรกันเพื่อนไม่อยากให้คนอื่นเสียหายแผลนี้เขารับไว้เองกันเพื่อนดอกสุดท้ายปุ้ยแอลกอฮอล์เพิ่งโพสต์ไปล่าสุดกันเพื่อนเขาบอกว่าเรื่องราวของน้องลำไยกับบอสเขารับรู้มาโดยตลอดกันเพื่อนเขาไม่ได้มองว่าน้องลำไยผิดเนื่องจากว่าตอนที่น้องลำไยไปคบกับบอสตอนนั้นเองเขาห่างกันกันเพื่อนเปิดโอกาสให้กันและกันกันเพื่อนตรงนี้เองมีการเปิดโอกาสมีการพูดคุยกันว่าถ้าหากใครเจอคนใหม่หรือว่าคุยกับคนใหม่ก็ไม่เป็นไรกันเพื่อนเนื่องจากว่าตกลงกันไว้แล้วตรงนี้เองไม่มีใครผิดใครถูกกันเพื่อนตัวของน้องลำไยก็ไม่ผิดคนที่ผิดคือเขาเองกันเพื่อนตัวของปุ้ยเองแบกรับภาระตรงนี้ไปกันเพื่อนเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเขา ล้วนๆกันเพื่อนตัวของปุ้ยเขาก็อธิบายร่ายยาวกันเพื่อนเป็นการไลฟ์สดเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของความร้าวรานครั้งนี้เกิดจากตัวเขากันเพื่อนเขาเองเอาใจใส่น้องลำไยไม่พอตอนนั้นเองเขาชอบแทงสนุกกันเพื่อนชอบตบดำและตบแดงไม่ค่อยตบน้องลำไยให้ไม่ใช่นะครับยอกยอกตรงนี้เองไม่ค่อยใส่ใจน้องลำไยกันเพื่อนพอน้องลำไยกลับมาจากคอนเสิร์ตเขาก็ไม่ค่อยพูดค่อยคุยเนื่องจากว่าเขาเป็นคนเงียบๆอยู่แล้วกันเพื่อนไม่ค่อยเข้าสังคมน้องลำไยก็เลยหมางเมินกันเพื่อนตรงนี้เองก็คือจุดเริ่มต้นของความร้าวรานแผลนี้เองปุ้ยรับไว้เองกันเพื่อนส่งมาให้ฉันฉันรับไว้เองฉันรับไว้เองจะร้องทำไมร้องไปเรื่อยนะครับตรงนี้เองปุ้ยบอกว่าเขาผิดคนเดียวกันเพื่อนไม่ต้องไปโทษน้องลำไยไม่ต้องไปโทษบอสไม่ต้องไปโทษโมไม่ต้องไปโทษใครเลยโทษเขาคนเดียวกันเพื่อนตัวของปุ้ยแอลกอฮอล์เขารับจบรับเจ็บเรื่องนี้เองกันเพื่อนแล้วก็ขอโอกาสเผื่อสักวันเขาจะกลับไปรักกันกับน้องลำไยเหมือนเก่าเหมือนเดิมกันเพื่อนตัวของปุ้ยเขาก็โพสต์ประมาณนี้อธิบายประมาณนี้กันเพื่อนเพื่อให้เรื่องราวทุกอย่างมันจบที่เขากันเพื่อนจบที่เราเบาที่สุดกันเพื่อนปุ้ยเองก็ออกมาชี้แจงประมาณนี้กันเพื่อนผู้คนในสังคมก็ยิ่งสับสนวุ่นวายไปกันใหญ่กันเพื่อนใครพูดความจริงใครพูดความเท็จมีเรื่องมือที่3หรือไม่ตรงนี้ผู้คนยังสงสัยกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดผู้คนในสังคมก็แบ่งออกเป็นหลายฝักหลายฝ่ายกันเพื่อนบางคนก็ไปโจมตีน้องลำไยบางคนก็ไปด่าน้องลำไยกันเพื่อนด่าเสียหายหายด้วยซ้ำไปหาว่าเป็นคนหลายใจหาว่าปันใจให้ชายอื่นกันเพื่อนไม่ฟังเขาอธิบายด่าอย่างเดียวบางคนเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อนบางคนก็ไปด่าปุ้ยโจมตีปุ้ยก็มีกันเพื่อนแม้ว่าหลายคนจะมองว่าปุ้ยโคตรดีปุ้ยโคตรแมนกันเพื่อนคนคนนี้รักแฟนมากๆกันเพื่อนปกป้องในทุกดอกแต่หลายคนกลับมองต่างไปกันเพื่อนมีมาดามฝรั่งคนหนึ่งออกมาแฉปุ้ยกันเพื่อนออกมาด่าปุ้ยว่าปุ้ยเองเป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่องกันเพื่อนคนคนนี้ไม่รู้จักปรับตัวเขายกตัวอย่างบอกว่าน้องลำไยมีชื่อเสียงโด่งดังมีเงินทองมากมายกันเพื่อนถ้าหากเป็นเขาเขาเลิกไปตั้งนานแล้วผู้ชายที่ไม่ปรับตัวผู้ชายที่ไม่รู้จักปรับปรุงกันเพื่อนตรงนี้เองคบไม่ได้ตรงนี้เองหลายคนก็ไปคอมเมนต์หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเพื่อนเห็นด้วยกับมาดามฝรั่งคนนี้บอกว่าถ้าเป็นน้องลำไยเลิกไปตั้งนานแล้วกันเพื่อนหลายคนก็คิดแบบนี้คิดว่าปุ้ยเองไม่รู้จักปรับปรุงตัวสมควรแล้วที่น้องลำไยมีคนใหม่กันเพื่อนหลายคนคิดแบบนี้จริงๆกันเพื่อนนอกจากทัวร์จะไปลงน้องลำไยกับปุ้ยแล้วตรงนี้เองที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกหนึ่งคนนั่นก็คือโมกันเพื่อนโมเองซึ่งเป็นตัวละครลับในเรื่องนี้เธอเองก็ทัวร์ลงยับเช่นเดียวกันกันเพื่อนหลายคนก็ไปตำหนิเธอกันเพื่อนบอกว่าเธอได้เงินไปตั้ง2 ล้านแล้วทำไมไม่อยู่เงียบๆกันเพื่อนเธอจะออกมาพูดเพื่ออะไรกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนด่าน้องโมยับด่าน้องโมแรงๆกันเพื่อนบอกว่ามึงนี่แหละตัวต้นเหตุที่ทำให้เรื่องราวนี้บานปลายแทนที่จะอยู่เงียบๆแทนที่จะเก็บตัวไว้กันเพื่อนตรงนี้เองได้เงินตั้ง2 ล้านยังออกมาพูดยังออกมาแฉ ลักษณะแบบนี้มันไม่แฟร์กันเพื่อนบางคนตำหนิน้องโมด่ากันยับเลยทีเดียวกันเพื่อนตรงนี้เองน้องโมก็ต้องรับไปกันเพื่อนออกมาพูดเองจะโทษใครก็ไม่ได้กันเพื่อนทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าตอนนี้เองตัวของบอสเป็นยังไงกันเพื่อนบอสเอวหวานอยู่ยังไงกันเพื่อนตอนนี้เองมันอยู่ในสถานะไหนไอคนคนนี้แหละคือสารตั้งต้นของเรื่องนี้กันเพื่อนตรงนี้เองหลายคนมองว่าตัวของบอสนี่แหละเป็นคนปล่อยคลิปลับกันเพื่อนนำเรื่องราวต่างๆไปแชร์ในโลกโซเชียลหรือเปล่าตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่หลายคนมองว่าตัวของบอสนี่แหละคือตัวต้นเรื่องกันเพื่อนตัวของบอสเองตอนนี้เขาก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันกันเพื่อนเนื่องจากว่าณขณะนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำกันเพื่อนเขาได้ประกาศยุติบทบาทของบอสกับทีมงานไหทองคำแล้วกันเพื่อนถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็เหมือนไล่ออกนั่นแหละครับเพื่อนตัวของบอสตกงานแล้วณขณะนี้กันเพื่อนส่วนมันไปอยู่ไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนนอกจากนี้ตัวของอาจารย์ประจักษ์ชัยยังพูดถึงเรื่องราวนี้ในมุมของแกกันเพื่อนแกบอกแบบนี้กันเพื่อนแกบอกว่าแกไม่รู้จริงๆกันเพื่อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างน้องลำไยกับบอสกันเพื่อนคนจะเอากันฝนจะตกฟ้าจะร้องมันห้ามกันไม่ได้กันเพื่อนคนจะมีแหงด่ากันตรงนี้เองจะไปบอกยังไงกันเพื่อนใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผลแบบนั้นไปกันเพื่อนอาจารย์ประจักษ์ชัยแกก็พูดติดตลกไปเรื่อยกันเพื่อนตรงนี้เองแกเข้าใจกันเพื่อนว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติกันเพื่อนคนเอากันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่ใกล้ๆกันกันเพื่อนแดนเซอร์กับนักร้องกระเด้ากันไปกระเด้ากันมางัดกันไปงัดกันมาอาจจะมี spark กันกันเพื่อนตรงนี้เองแกก็อยากให้เข้าใจกันเพื่อนว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลให้โฟกัสที่ผลงานจะดีกว่ากันเพื่อนอาจารย์ประจักษ์ชัยแกก็ชี้แจงประมาณนี้กันเพื่อนใครทำอะไรไว้ก็รับจบรับเจ็บไปแกก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมกันเพื่อนแถมมีการขายน้ำปลาร้าของแกไปเรื่อยเปื่อยอีกต่างหากกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็จะปล่อยงูโชว์กันเพื่อนคนมีคันอย่าร้องทักคนดวงไม่ดีอย่าร้องบอกกันเพื่อนหลังจากปล่อยงูเห่าตัวนี้นะผมจะเอาผ้าออกมาขายให้ไม่ใช่นะยอกยอกเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้กันเพื่อนผมเองก็ไม่แน่ใจว่าจะจบแบบไหนกันเพื่อนอาจจะมีการนั่งล้อมวงคุยกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันเพื่อนเอาน้องลำไยเอาปุ้ยแอลกอฮอล์เอาบอสเอาโมเองมานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิต 3-4 คนนี้กันเพื่อนอาจจะมีลักษณะแบบนี้หรือเปล่ามีรายการหลายรายการนัดไปตรงนี้เองไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมาชี้แจงแถลงไขหรือไม่กันเพื่อนต้องติดตามตอนต่อไปกันเพื่อนเป็นเรื่องข่าวๆเป็นเรื่องเฉาๆที่ผู้คนในสังคมให้ความสนใจกันเพื่อนเป็นเรื่องราวของนักร้องดังที่ชื่อว่าลำไยไหทองคำกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะตัวของแอดมินก็ได้แต่ให้กำลังใจกันเพื่อนมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงๆกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม